กลับมาพบกันอีกครั้งใน EP 2 วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมขั้นตอนการติดตั้งเหล็กเจาะรูกลมจีนที่หน้างานกันค่ะ เมื่อชิ้นงานเสร็จสมบูรณ์เราจะโทรแจ้งลูกค้าเพื่อนัดหมายวันติดตั้งตามวันที่ลูกค้าสะดวก จากนั้นทีมงานจะจัดเตรียมชิ้นงานทั้งหมดไปยังสถานที่ติดตั้ง พร้อมเครื่องมือและอุปกรณ์ครบชุด ถึงหน้างานแล้วทีมงานจะนำชิ้นงานติดตั้งเข้ากับโครงสร้างบ้านตามแบบที่วางไว้ โดยใช้สกรู น็อต และการเชื่อมโลหะเพื่อยึดให้แน่น หลังจากติดตั้งเสร็จ ทีมงานจะตรวจสอบความเรียบร้อย เก็บสีในจุดที่อาจมีรอยจากการติดตั้ง เพื่อให้งานออกมาเนี้ยบ สมบูรณ์แบบที่สุด ที่สำคัญเราเก็บอุปกรณ์และชิ้นงานทั้งหมดให้เรียบร้อย เราจะไม่ทิ้งเศษขยะให้เจ้าของบ้านตามเก็บแน่นอนค่ะ และนี่คือผลงานติดตั้งเหล็กเจาะรูกลมจีนของทีมงาน Steel Factory สนใจกรงแมวแบบนี้ หรือรั้ว ระแนง ฉากกั้นห้อง ติดต่อเรามาได้ที่ไลน์และเบอร์โทรทางด้านหน้าจอนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ